รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ สถานีวิทยุกระจายเสียงมทรธัญบุรีร่วมกับสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หารือแนวทางการแลกเปลี่ยนรายการเพิ่มความหลากหลายของการนำเสนอรายการ
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์กุลกนิษฐ์ทองเงา ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และทีมงานฝ่ายผลิตรายการ ได้เข้าพบนายธนนท์ประดิษฐ์ทรัพย์ รักษาการในตำแหน่งหัวหน้างานเทคโนโลยีดิจิทัลและการสื่อสาร และนางสาวสุจิราโลหะทัศน์ นักวิชาการโสตทัศนศึกษาชำนาญการฝ่ายรายการ สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต เพื่อหารือถึงแนวทางการแลกเปลี่ยนรายการ เพิ่มช่องทางการนำเสนอเนื้อหารายการที่หลากหลาย ความร่วมมือในครั้งนี้ถือเป็นการสนับสนุนการเผยแพร่องค์ความรู้ที่มีอยู่ในมหาวิทยาลัย เพื่อประโยชน์ต่อสาธารณะในรูปแบบสื่อกระจายเสียง คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการแลกเปลี่ยน ระหว่างสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้ทางวิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ อาทิตยาปกทานัง ทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรี รายงานค่ะ